ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Activate Your Mind คลิปนี้เป็นบทสั่งจิต คำพูดทรงพลัง ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง บทสั่งจิตนี้จะสร้างเช้าวันใหม่ที่แสนมหัศจรรย์ เป็นการเพิ่มพลังงานดีๆ ก่อนที่คุณจะเริ่มต้นเช้าวันใหม่ จะทำให้คุณกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาได้อย่างง่ายดาย พี่อ้อขอแนะนำให้คุณฟังบทสั่งจิตนี้ตอนเช้าทุกวันต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ฉันขอบคุณลมหายใจที่ทำให้ฉันมีชีวิตในวันนี้ ฉันขอบคุณหัวใจที่เต้นอย่างมั่นคงเพื่อพาฉันก้าวต่อไป ฉันขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงและทำงานเพื่อฉันเสมอมา ฉันขอบคุณพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดและอบรมเลี้ยงดูฉัน ให้ฉันเป็นคนคิดดีพูดดีทำดี และคอยช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ ฉันขอบคุณครอบครัวที่อยู่เคียงข้างฉันมาตลอด ฉันขอบคุณหน้าที่การงานที่มอบรายได้และโอกาสดีๆแก่ฉัน ฉันขอบคุณบ้านที่อบอุ่นและปกป้องฉันทุกวัน ฉันขอบคุณเตียงนอนที่ทำให้ฉันพักผ่อนได้อย่างสบาย ฉันขอบคุณอาหารและน้ำที่หล่อเลี้ยงร่างกายของฉันในทุกๆวัน ฉันขอบคุณความโชคดีที่โอบล้อมรอบตัวฉันอยู่เสมอ ฉันขอบคุณเงินที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉันอย่างง่ายดาย ฉันขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีที่อยู่รอบตัวฉัน ฉันขอบคุณเพื่อนแท้ที่เข้าใจและรักฉันอย่างจริงใจ ฉันขอบคุณยานพาหนะทุกคันที่ฉันมี ที่พาฉันเดินทางได้อย่างปลอดภัย ฉันขอบคุณเทคโนโลยีที่ช่วยให้ชีวิตฉันง่ายขึ้น ฉันขอบคุณโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตฉันเสมอ ฉันขอบคุณความท้าทายที่ทำให้ฉันแข็งแกร่ง ฉันขอบคุณประสบการณ์ที่ผ่านมาที่สอนให้ฉันเติบโต ฉันขอบคุณความรู้และสติปัญญาที่อยู่กับฉันเสมอมา ฉันขอบคุณธรรมชาติที่มอบความงดงามให้ฉันได้ชื่นชม ฉันขอบคุณพระอาทิตย์ที่ส่องแสงให้ชีวิตฉันในทุกเช้า ฉันขอบคุณดวงดาวและท้องฟ้าที่สร้างแรงบันดาลใจให้แก่ฉัน ฉันขอบคุณรอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่ทำให้ฉันมีความสุข ฉันขอบคุณความรักที่ฉันได้รับและส่งออกไปให้แก่ผู้คนอย่างสม่ำเสมอ ฉันขอบคุณเวลาที่ให้โอกาสฉันได้เริ่มต้นใหม่เสมอ ฉันขอบคุณสุขภาพที่ดีที่ทำให้ฉันใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ ฉันขอบคุณความสงบภายในที่ทำให้ฉันมั่นคง ฉันขอบคุณพลังงานบวกที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตฉัน ฉันขอบคุณตัวฉันเองที่เข้มแข็งและไม่เคยยอมแพ้ ฉันขอบคุณจักรวาลที่มอบทุกสิ่งที่ฉันต้องการในเวลาที่สมบูรณ์แบบ ฉันขอบคุณลมหายใจที่ทำให้ฉันมีชีวิตในวันนี้ ฉันขอบคุณหัวใจที่เต้นอย่างมั่นคงเพื่อพาฉันก้าวต่อไป ฉันขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงและทำงานเพื่อฉันเสมอมา ฉันขอบคุณพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดและอบรมเลี้ยงดูฉัน ให้ฉันเป็นคนคิดดีพูดดีทำดี และคอยช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ ฉันขอบคุณครอบครัวที่อยู่เคียงข้างฉันมาตลอด ฉันขอบคุณหน้าที่การงานที่มอบรายได้และโอกาสดีๆแก่ฉัน ฉันขอบคุณบ้านที่อบอุ่นและปกป้องฉันทุกวัน ฉันขอบคุณเตียงนอนที่ทำให้ฉันพักผ่อนได้อย่างสบาย ฉันขอบคุณอาหารและน้ำที่หล่อเลี้ยงร่างกายของฉันในทุกๆวัน ฉันขอบคุณความโชคดีที่โอบล้อมรอบตัวฉันอยู่เสมอ ฉันขอบคุณเงินที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉันอย่างง่ายดาย ฉันขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีที่อยู่รอบตัวฉัน ฉันขอบคุณเพื่อนแท้ที่เข้าใจและรักฉันอย่างจริงใจ ฉันขอบคุณยานพาหนะทุกคันที่ฉันมีที่พาฉันเดินทางได้อย่างปลอดภัย ฉันขอบคุณเทคโนโลยีที่ช่วยให้ชีวิตฉันง่ายขึ้น ฉันขอบคุณโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตฉันเสมอ ฉันขอบคุณความท้าทายที่ทำให้ฉันแข็งแกร่ง ฉันขอบคุณประสบการณ์ที่ผ่านมาที่สอนให้ฉันเติบโต ฉันขอบคุณความรู้และสติปัญญาที่อยู่กับฉันเสมอมา ฉันขอบคุณธรรมชาติที่มอบความงดงามให้ฉันได้ชื่นชม ฉันขอบคุณพระอาทิตย์ที่ส่องแสงให้ชีวิตฉันในทุกเช้า ฉันขอบคุณดวงดาวและท้องฟ้าที่สร้างแรงบันดาลใจให้แก่ฉัน ฉันขอบคุณรอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่ทำให้ฉันมีความสุข ฉันขอบคุณความรักที่ฉันได้รับและส่งออกไปให้แก่ผู้คนอย่างสม่ำเสมอ ฉันขอบคุณเวลาที่ให้โอกาสฉันได้เริ่มต้นใหม่เสมอ ฉันขอบคุณสุขภาพที่ดีที่ทำให้ฉันใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ ฉันขอบคุณความสงบภายในที่ทำให้ฉันมั่นคง ฉันขอบคุณพลังงานบวกที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตฉัน ฉันขอบคุณตัวฉันเองที่เข้มแข็งและไม่เคยยอมแพ้ ฉันขอบคุณจักรวาลที่มอบทุกสิ่งที่ฉันต้องการในเวลาที่สมบูรณ์แบบ ฉันขอบคุณลมหายใจที่ทำให้ฉันมีชีวิตในวันนี้ ฉันขอบคุณหัวใจที่เต้นอย่างมั่นคงเพื่อพาฉันก้าวต่อไป ฉันขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงและทำงานเพื่อฉันเสมอมา ฉันขอบคุณพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดและอบรมเลี้ยงดูฉันให้ฉันเป็นคนคิดดีพูดดีทำดีและคอยช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ ฉันขอบคุณครอบครัวที่อยู่เคียงข้างฉันมาตลอด ฉันขอบคุณหน้าที่การงานที่มอบรายได้และโอกาสดีๆแก่ฉัน ฉันขอบคุณบ้านที่อบอุ่นและปกป้องฉันทุกวัน ฉันขอบคุณเตียงนอนที่ทำให้ฉันพักผ่อนได้อย่างสบาย ฉันขอบคุณอาหารและน้ำที่หล่อเลี้ยงร่างกายของฉันในทุกๆวัน ฉันขอบคุณความโชคดีที่โอบล้อมรอบตัวฉันอยู่เสมอ ฉันขอบคุณเงินที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉันอย่างง่ายดาย ฉันขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีที่อยู่รอบตัวฉัน ฉันขอบคุณเพื่อนแท้ที่เข้าใจและรักฉันอย่างจริงใจ ฉันขอบคุณยานพาหนะทุกคันที่ฉันมีที่พาฉันเดินทางได้อย่างปลอดภัย ฉันขอบคุณเทคโนโลยีที่ช่วยให้ชีวิตฉันง่ายขึ้น ฉันขอบคุณโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตฉันเสมอ ฉันขอบคุณความท้าทายที่ทำให้ฉันแข็งแกร่ง ฉันขอบคุณประสบการณ์ที่ผ่านมาที่สอนให้ฉันเติบโต ฉันขอบคุณความรู้และสติปัญญาที่อยู่กับฉันเสมอมา ฉันขอบคุณธรรมชาติที่มอบความงดงามให้ฉันได้ชื่นชม ฉันขอบคุณพระอาทิตย์ที่ส่องแสงให้ชีวิตฉันในทุกเช้า ฉันขอบคุณดวงดาวและท้องฟ้าที่สร้างแรงบันดาลใจให้แก่ฉัน ฉันขอบคุณรอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่ทำให้ฉันมีความสุข ฉันขอบคุณความรักที่ฉันได้รับและส่งออกไปให้แก่ผู้คนอย่างสม่ำเสมอ ฉันขอบคุณเวลาที่ให้โอกาสฉันได้เริ่มต้นใหม่เสมอ ฉันขอบคุณสุขภาพที่ดีที่ทำให้ฉันใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ ฉันขอบคุณความสงบภายในที่ทำให้ฉันมั่นคง ฉันขอบคุณพลังงานบวกที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตฉัน ฉันขอบคุณตัวฉันเองที่เข้มแข็งและไม่เคยยอมแพ้ ฉันขอบคุณจักรวาลที่มอบทุกสิ่งที่ฉันต้องการในเวลาที่สมบูรณ์แบบ